มาม่ามาม่าให้ลูกอ่ะอ่ะยุ้ยเออยุ้ยยุ้ยจะเอาอีกเหรอฮะจะเอาสองอันใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะ พ่อจะน้ำตาลลูกอะยุ้ยอ่ะมาม่าให้ขนมลูกเอาไหมคะขนมอะยุ้ยเนี่ยเนี่ยมาม่าเอาอ่ะประเคนให้เลยลูกอ่ะดำอ่ะดำมาม่าให้ลูกอะยุ้ยอะยุ้ย อะยุ้ยอะยุ้ยลูกเออลูกพระคุ้มครองลูกเออลูกพระคุ้มครองลูกอะยุ้ย อันนี้มาม่าให้หลังอ่ะ มาดูสิดำกินนะป่ะมาม่าให้ดำอ่ะกินเปล่าลูกอ่ะกินสัก ไม่ต้องเดินไปขาหนูอ่ะขาหนูเจ็บมัน เอาป่ะเอาจุ้ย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  กินเยอะๆแหมต้องประเคนนะเราเนี่ยฮะลูก พ่อจะน้ำตาลกินลูกกิน กินเลยลูกอีกอันหนึ่งไม่ให้ดำอีกอันหนึ่งเอาป่ะคะ เออเออเออเอาไปซ่อนไปซ่อนเอาไปซ่อนไปขี้เกียจท่านี้ประจำเลยอาจุยอาจุย กินข้าวลูกกินข้าว ไม่ได้กินข้าวเลยลูกกินข้าวลูกอ่ะ สามสีอ่ะ กินข้าว กินข้าวลูกอ่ะดาวกินข้าว อ่ะ อ่ะ อะไร ข้าว กินข้าวลูกกินข้าว ดาว กินข้าวลูก กินข้าวนะ กินข้าวลูกดาวกินข้าวเลยลูก ขอโทษนะเมื่อกี้น้ำไม่โดนหัวลูกพาคุ้มครองลูก ย้ายที่แล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ติดถนนเลย ตรงนั้นโดนไล่ที่แล้ว เดี๋ยวแม่จะช้อนใบไม้ออกให้ลูกนะเดี๋ยวเติมน้ำให้ลูก กินเลยแม่แดงกินเลยค่ะตาลนอนกินเลยลูก กินเลยลูกกินเลยลูก ตัวเล็กกินน้ำแข็งเหรอลูก อ่ะกินข้าวลูกอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กกินข้าวลูกอ่ะ กินข้าวกินข้าว พี่วัวกินข้าวลูก กินข้าวลูก กินให้อิ่มนะเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้คนสวยด้วย ให้แดงน้อยด้วย กินให้ลูกกินข้าว ตาลครับ ตาลกินข้าวลูกอ่ะ น้ำตาลนะ ตาลครับ กินข้าวลูกกินข้าวลูก กินเลยลูก กินเลยลูก แม่แดงกินข้าวลูก แม่แดงกินข้าวลูกอ่ะ แม่แดงอ่ะ แดงกินข้าวลูก อ่ะน้ำตาล กิน กินให้อิ่ม เนี่ย กินลูกกิน แม่ตักข้าวให้ลูกแป๊บนึงนะคะ อันนี้แม่ให้นวล กินข้าวนวลกินข้าว กินเลยลูกกินข้าวนวลกินข้าวลูกอย่ารังแกกันลูกนะเลยลูกกินเลยลูกกินข้าวลูกกินข้าวซะ กินข้าวซะลูก กินข้าวกินข้าว แข็งลูก เดี๋ยวแม่เอาใบไม้ออกให้ลูก ลูกเอ้ยโดนย้ายที่หมดแล้ว สวยแดงน้อยอะลูก กินแล้วลูกกินซะ แดงน้อยอยู่ไหนลูกกินเลยลูก กินกินกิน กินเถอะลูกของแดงน้อยอยู่ข้างล่างลูกกินก่อนคนสวยกินก่อนแม่ไปดูน้ำให้หนูก่อนกินเยอะๆลูก จะได้อ้วนๆแม่รอแม่รอ มาเอาขนมให้สามสีครับ ลูกพระคุ้มครองลูกพาไปกินขนมปะ แม่ให้ขนมพี่บัว อ่ะ ขนมอ่ะแม่แดงอ่ะ อ่ะแม่แดงขนมแม่ให้ลูก ลูก อ่ะดาวอ่ะแม่ให้ดาว ครับแม่ให้ขนมครับ ครับครับ ง่วงนอนอ่ะลูกพระคุ้มครองลูก ง่วงนอนก็นอนลูก นอนซะลูกนอนจ้ะ พระคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุขลูกพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นอนซะลูก ถึงหมอม้าไหมตัวเล็กปีสองปีสองคิดถึงหมอม้าไหม เนี่ยหมอม้ามีขนมให้ด้วยมากินขนมดีกว่านะ โดนัทใครจะกินก่อน อ่ะคนท้องกินก่อน อ่ะ โดนัท อ่ะอุ้ย ตัวเล็กกินเลยลูกอ่ะ ไปแล้วอ่ะปีสองอ่ะ โดนัทลูก คนละอันลูกพอละเดี๋ยวกินข้าวตูดไก่ให้ด้วยอ่ะใครจะกินก่อนอ่ะตัวเล็กกินก่อนเลยตูดไก่ อ่ะ คนท้องตูดไก่ลูก อ่ะปีสองอ่ะ ปีสองครับตูดไก่ลูกอ่ะกินซะ อร่อยอร่อย เดี๋ยวกินข้าวนะเนี่ยแม่ใส่กะหล่ำปีใส่ไข่ แล้วก็ใส่กล้วยนะแล้วก็มีข้าวด้วยเดี๋ยวกินนะลูกเนี่ยมีกะหล่ำปีมีไข่ มีกล้วยแล้วก็มีตูดไก่ในนี้อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเจอตูดไก่อีกชิ้นหนึ่งตูดไก่อยู่ในชิ้นหนึ่งนะมีกล้วยน้ำว้ามีไข่มีข้าวมีกะหล่ำปีแล้วก็อาหารเม็ดของลูกที่กินเหลือแม่ผสมเข้าไปแล้วน้ำซุปด้วยมีข้าวด้วยอุ่นๆลูกไม่ร้อน มีตูดไก่อยู่ชิ้นหนึ่งดูใครจะเป็นผู้โชคดีนะเมื่อกี้กินตูดไก่คนละชิ้นแล้วนะคะ กินเลยลูกกินให้อร่อยนะคนท้อง ตัวเล็กพี่สองดูกระดิกหางดูคนท้องกระดิกหาง แม่เก็บห้องกันนะคะ อันนี้ของตัวเล็กค่ะ อันนี้ของคนท้องค่ะอ้าวคนท้องโดนแย่งไปแล้วค่ะนี่ของคนท้องค่ะ เอ้ยดูดูดูคนท้องเล่นเอ้ยเจ๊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 เอ้ยดูคนท้องขี้เล่น <laughs> คนท้องวันนี้ขี้เล่นน่ะลูก อ่ะดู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  ดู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 คนท้องขี้เล่นลูกเออได้ขนมแล้วก็ดีใจอะลูกหมาเนี่ยลูกหมาเนี่ยเออข้าวแม่อร่อยไหมวันนี้ใส่กะหล่ำปีด้วยนะ ใส่กะหล่ำปีมีตุดไก่วันนี้ได้กินโดนัทคนละชิ้นโดนัทสตรอเบอรี่ มีกล้วยด้วย มีกะหล่ำปีด้วย นะแม่ใส่ไข่ใส่ข้าวแล้วก็ทำเป็นน้ำซุปไม่ปรุงรสนะ อร่อยไหมลูกแล้วก็เอาอาหารเม็ดที่หนูกินเหลือเมื่อวานใส่เข้าไปเดี๋ยวเอาอาหารเม็ดของใหม่ตักให้นะคะ ข้าวหนูยังกินไม่หมดเลยแม่เติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะน้ำสะอาดแล้วนะคะ เออเอามากระชอนขี้ฝุ่นออกหมดละ เดี๋ยวมาจะล้างพื้นเดี๋ยวมาเก็บอุนจิแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาจะล้างพื้นให้นะคะลูก เออกินขนมก่อนเดี๋ยววันนี้มันมีนมอัดเม็ดด้วยนะคะ วันนี้หมอม้ามีนมอัดเม็ดด้วยนะคะ คนท้อง หมอม้ามีนมอัดเม็ดด้วยนะคะ เออ กี่โมงแล้วเมื่อกี้หมอม้าไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลเจ้าน้ำตาลโดนไล่ที่ลูกเอ้ย3 ทุ่มจะครึ่งสงสารจังเลย สับสนกันนะแม่ยังเดินสับสนเลย เออ ไหน กินไหม กินเปล่านมอัดเม็ดเอาเปล่า อุ้ยดูคนท้องก็โดดเลยอ่ะรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ wait a minute ค่ะ wait a minute please ค่ะนะคะแป๊บหนึ่งมาแกะก่อนค่ะ ตัวเล็กอ่ะ คนท้องอ่ะB2กินดีๆอ่ะให้เปอร์ก่อนให้เปอร์ก่อนอ่ะ ให้เปอร์กินด้วยอ่ะให้เปอร์กินดีๆ เปอร์เปอร์กินไม่แตกๆไปอ่ะไม่ให้อุ้ยโดนแย่งโดนแย่งอ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะ ของคนท้อง อ่ะอันนี้ของ B2 อันนี้ของคนท้องอ่ะอ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะอ่ะโอ้ดูดูดูแย่งกันใหญ่เลยยุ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 ยตัวเล็กอ่ะ อ่ะคนท้อง อ่ะอ่ะ B2อ่ะ ให้ B2หมดเลย หมดแล้ว หมดแล้ว ดูดูคนท้องชอบนมอัดเม็ด <laughs> เอ้ยคนท้องหมดแล้วลูกหมดแล้วลูกเอ้ยหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวกินขนมแท่งลูกเดี๋ยวกินขนมแท่งค่ะลูกแป๊บนึงแป๊บนึง ตัวเล็กคะโอ้โหตัวเล็กกระโดดเลย อ่ะคนท้องคะเออเออกินขนมซะกินขนมซะเออเออกินโอ้โอ้โอ้จะนอนตรงไหนดีโอ้เดี๋ยวแม่ตัดที่นอนให้ใหม่ เออเออ เออกินแล้วลูก แม่ตักอาหารให้เต็มเต็มแล้วนะคะ นี่ข้าวหนูกินหมดละเกือบหมดละอันนี้ก็น้ำสะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เปิดให้กลิ่นคลอรีนออกมาแป๊บหนึ่ง กินนะห้องสะอาดแล้วนะคะเปิ้ลเดี๋ยวรอเดี๋ยว ห้องสะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆเรียบร้อย เก็บกวาดล้างเรียบร้อยสายยางก็ ล้างแล้วก็เก็บแล้ว นะเอออาหารเต็มๆแล้วลูกเดี๋ยวเผื่อดึกๆพวกหนูหิวนะคะของม้าเช็ดภาชนะให้นะสะอาดละ อันนี้ของคนท้อง อันนี้ของ B2 อันนี้ของตัวเล็กค่ะ เอ้าคนท้องเจ้าอีกเหรอ อ่ะนี่ของคนท้อง เอาไหมคะ อ่ะอันนี้ของตัวเล็ก อ่ะอันนี้ของคนท้อง อ่ะ อันนี้ของ B2 <laughs> กินหนมลูกกินหนม แม่จะกลับแล้วลูกอ่ะ คนท้องคะไม่ให้ลูกอ่ะนี่ของตัวเล็กค่ะ ไม่ไปแล้วนะพระคุ้มครองลูกนะแม่รักหนูแม่รักหนูนะตัวเล็ก B2 พระคุ้มครอง Good night have a good dream นะคะ Good night have a good dream คนท้องลูก ฝันดีลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะจะ5 ทุ่มละ ไปแล้วนะคะ แม่จัดอาหารให้แล้วน้ำสะอาดห้องสะอาดหมดแล้วมาเก็บให้หมดแล้วนะคะ สะอาดเอี่ยมละนะ พัดลมเนี่ยเปิดไว้เดี๋ยวมาจ่อให้